안녕하십니까 오랜만 베이비몬스터 2024 플래스 안녕하세요. 오늘은 베이비몬스에 관련한 또 트레저에 관련해서 기쁜 소식을 전해드리게 되어서 저도 굉장히 기분이 좋습니다. 네, 간략하게 설명드리도록 하겠습니다. ข่ใหม่ของเบฟซีมาสตาใช่ใช่ครับผมเพลงนี้ผมก็รอคนผู้นี้เพราะว่าท่าเต้นมีตั้งท่าเต้นมีตั้งนานแล้วแบบว่าเขาไม่าจะทำเรียบร้อยแต่เราแค่รอครับออัลเคบ 먼저 선공개를 해드릴 생각입니다. 오케이, 편 많이 놔. 둘 떼니까 나. 다음 신곡의 뮤직비디오 활동을 개하고 있습니다. 오케이. 우, 이만. 텐텐, 텐텐. 트레저가 마지막으로 발표한 앨범 정규 앨범이 작년 23년 7월 28일이었고요. 10개월 만에. 팬 여러분들께 신곡을 발표해 드리는 것 같아요 그동안 트레저가 굉장히 많이 바빴죠 네, 그리고 지금 역시도 어, 아시아 투어를 돌고 있는 와중이라 다행히도 어. 2, 3주 어, 공백 기간이 딱 있는 시간이 있어서 이 킹콩이라는 곡을 이제 여러분들한테 이제 소개할 수 있는 기회가 돼서 다행이라고 생각합니다 지금까지 t 레 e 가 공개해드렸던 음악과 많이 다르지 않을까? 오. i 이라는키워 자체가 워낙 강하기 때문에 아주 강한 퍼포먼스가 포함된 오러이라고 생각합니다. 개월 만에 선보이는 신곡을 많이 보여주시네요. 올 가을에 나오는 TREASURE 앨범에 최선 다해서 만들겠다는 약속을 꼭 드리겠습니다. 마 อ๋อตบใจเลยว่าจบแล้วเพลงใหม่อาจจะมีน้องชิกิต้าร้องแรปก็เป็นได้นะมีแน่นอนเลยผมว่าเนี่ยโอ้ิจินนลเออนั่นสุด นี่ไงบีแล็บอุ้ยใหม่ใหม่เล็บชิคิต้าด้วยคือให้แสดงว่าเพลงใหม่ที่จะมาอีกเนี่ยก็ต้องชิคิต้าแล็บนี่คือให้ฟังชิคิต้าแล็บโอเคผมได้ตัดลงช็อตตอนแรกผมจะตัดแต่ว่ามันไม่เต็ม ชิคกีต้ตาอู้อ <c oughs> ในที่สุดประทับใจน้งชิกีตาของเราชาวไทยนะครับผมโอเคคลิปนี้ลาไปแล้ว เดี๋ยวผมตัดท่อนดีไอทีท่อนหลักเนี่ยออกมาเป็นคลิปช็อตนะแล้วก็ใส่ภาพประกอบเดี๋ยวค่อยหาเวลาว่างทำสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ